นี่คือปราสาทยายเหงาสองหลัง ดับต่อไปก็จะ เดินทางไปเข้าสู่ บริเวณ ปราสาทยายเหงา เข้าไปกราบสักการะ ที่หลังทั้งสอง นี่คือบริเวณ ปราสาทซึ่งบูรณะซ่อมแซมได้เอาลวด ขึงไว้ ศิลาแลงหินศิลาแรงใหญ่ เป็นแท่งหินใหญ่ ไม่เกาะไว้ ก็ภายในบริเวณปราสาทยายเหงา ก็มี พระปาง ไสยญาติ หรือว่าปางปรินิพพานหรือปางไสยญาติ ก็เป็นปางหนึ่งที่ ในคราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเสด็จปรินิพพานก็ดี หรือจะรับเทศ จำ บรรทมก็ดีต้องเป็นลักษณะปางไสยญาติ บริเวณนี้ก็ภายใน บริเวณปราสาทยายเหงา หลังแรกที่ยังมีความสมบูรณ์ ภายในก็สร้าง พุทธรูปปางไสยญาติประมาณสามเมตร โดยเฉลี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็มี การบูชา มี สักเครื่องสักการะบายศรีสู่ขวัญ